พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ สี่สิบห้า ชาติความเกิด ตอนที่หนึ่ง
อ๋
เฮ้อเอ๊ะ
ฮะ
อ
เฮ้ยนี่เราโผล่มาอยู่ที่ไหนเนี่ย
หน้าตาเหมือนลิฟต์มีภาพวงล้อปริศนาปฏิจจสมุปบาทอันใหญ่อยู่ในนี้ด้วย
เอ๊ะมีภาพสัญลักษณ์อะไรปรากฏขึ้นด้วย
ภาพคนบนพื้นในเมืองชรามรณะ กับรูปจุกนม หมายความว่ายังไงกันนะ
เฮ้
ว้ายไอ้
ย
ว้ายลาลาลาล้มแล้ว
เฮ้ ยอาจาร ย์
โอ้
โอ้ย
ย
ว้าโอ้ยทับมาได้หลังข้าจะหักไหมเนี่ย วงล้อปริศนากระเด็นไปโน่นแล้วฮึบ
เอามานี่ เย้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 ดีจังเลยได้ของเล่นใหม่ละ
เจ้าเป็นใครเนี่ยเอาของของข้าคืนมานะ
แบะไม่ให้
เอาคืนมานะ
เฮ้ยจับให้ได้เซ่
นั่นของสำคัญของข้าบอกให้เอามานี่
เฮ้อ ว้าย เฮ้ยจับให้ได้เด้
เอามาเอาคืนมาเอาคืนมา
มาเอานี่สิ
เอามานี
เฮ้
่
เฮ้ย ขึ้นมาเซ่
ฮะฮะ
ตามมาตามมา
ไอเอามานะเอามา
เฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วอะจะทันแล้วด้วยว้ายโอ้ย
เอามานี่นะ ฮะ เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าแย่งของคนอื่นรู้ไหม
โอ้ย หูจะแตกไหมเนี่ย
ตัวนิดเดียวทำไมเสียงดังขนาดนี้นะ
พวกท่านได้โปรดคืนของเล่นนั้นให้คุณหนูชาติก่อนเถอะไม่งั้นคุณหนูไม่หยุดร้องแน่ๆ
โอ้ยก็ได้ก็ได้ทำไมดื้อแบบนี้นะเจ้าเด็กเนี่ยเอา
ของเล่นของข้าของเล่นของข้าได้มาแล้ว
ฮ่าทำไมข้าต้องมาตามใจเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยเสียเวลาชะมัดเลย
เด็กงั้นเหรอข้าน่ะเกิดมาตั้งนานแล้วนะอายุเท่าไหร่กี่หมื่นแสนล้านปีนะเจ้าจำได้หรือเปล่า
จำไม่ได้แล้วขอรับคุณหนูนานมากแล้ว
นี่พูดจริงเหรอเนี่ยเจ้าไม่รู้เหรอว่าข้าคือใครข้าก็คือชาติคือความเกิดเป็นผู้ให้กำเนิดสรรพสิ่งบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำดอกไม้สัตว์หรือแม้แต่มนุษย์ก็ล้วนเป็นฝีมือข้าทั้งนั้นอะเด็กหัวแม่งคนนั้นนี่ไปอยู่ในนั้นได้ยังไงกันแล้วนี่ไม่ได้ตามพวกเรามาด้วยหรอกหรอ
<laughs> เจ้าเนี่ยนะเป็นผู้ให้กำเนิดสรรพสิ่งบนโลกถ้าเด็กอย่างเจ้าทำให้อะไรอะไรเกิดได้ข้าก็ทำได้เหมือนกันนะสิ
น้อย คิดว่าการเกิดเป็นเรื่องง่ายดายขนาดนั้นเลยหรือไงถ้างั้นดูนี่
อืม เว้ยในนั้นมีเต่าอยู่ด้วยทำไมมันว่ายน้ำไร้ทิศทางแบบนั้นล่ะ
หรือว่าตามันมองไม่เห็น
นี่เจ้าให้พวกเรามาดูเต่าว่ายน้ำทำไมกันข้าก็จะให้ดูนะสิว่าการเกิดมันยากขนาดไหนพวกเจ้าว่าเมื่อไหร่เต่าตาบอดตัวนี้จะโผล่ขึ้นผิวน้ำเอาหัวไปลอดห่วงนั่นได้พอดี
โธ่เอ้ยอีกนิดเดียวก็จะลอดห่วงได้แล้วแท้ๆดันว่ายไปทางอื่นก่อนซะเนี่ย
ไม่ใช่ทางนั้นสิเจ้าเต่าว่ายไปทางขวาขวาอีกขวาอีกขวาอีกอีกนิดนึงโอ๊ยทำไมมันยากเย็นแบบนี้ที่ก็แคบๆแค่นี้เองใช่ขนาดที่แคบๆเท่านี้เจ้าเต่ายังลอดห่วงไม่ได้เลยถ้าต้องไปว่ายน้ำในมหาสมุทรเพื่อลอดห่วงเล็กๆนี่ให้ได้ล่ะโอกาสจะยากกว่านี้สักแค่ไหน
ถ้าแบบนั้นยิ่งโอกาสน้อยมากสุดๆต้องรอกี่ร้อยปีกันเนี่ยถึงจะโผล่มาลอดห่วงได้
แค่คิดข้าก็ท้อแล้ว
ถูกต้องโอกาสน้อยมากแต่ก็ยังง่ายกว่าการเกิดเป็นมนุษย์พวกเจ้าคิดดูก็แล้วกันว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันยากแสนยากแค่ไหนยังคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆอีกไหม
และเพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากแสนยากจึงต้องเห็นคุณค่าของชีวิตให้มากๆพวกท่านรู้ไหมว่าโลกนี้สัตว์กับมนุษย์อะไรมีจำนวนมากกว่ากัน
ข้าว่าสัตว์น่าจะมีมากกว่า
มนุษย์สิมีมากกว่าแทบจะล้นโลกอยู่แล้วล่ะข้าว่า
<laughs> แม้มนุษย์จะมีมากมายจนเหมือนจะล้นโลกแต่ถ้าเปรียบกับสัตว์ทั้งหลายจำนวนของมนุษย์ก็ยังน้อยกว่าสัตว์เพราะยังสำรวจจำนวนได้แต่พวกท่านรู้หรือว่าสัตว์บนโลกนี้มีกี่ตัวกี่ชนิดกัน
เออนั่นสินะข้าก็ลืมคิดไปเลย
ฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์จึงเหมือนได้เพชรน้ำงามเม็ดใหญ่หาค่าไม่ได้มาไว้ในมือ นอกจากจะต้องรักษาชีวิตที่ล้ำค่าเหมือนเพชรเอาไว้ให้ดีแล้ว ก็ต้องรักษาคุณค่าของมันไว้ด้วย คุณค่าของมนุษย์คือความมีปัญญารู้ผิดชอบชั่วดี ถ้าเกิดเป็นมนุษย์แล้วไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ก็น่าเสียดายโอกาสนะ ว่าไหมล่ะ
จริงด้วยสินะ เพิ่งเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองก็ตอนนี้แหละ
ขอโทษที่ตอนแรกข้าพูดจาไม่คิด ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วล่ะ
อืม อืม <laughs> เจ้าเข้าใจก็ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ มาเล่นกันเถอะ
หาเฮ้ย เล่นอะไร
สนุกจังเล
ไอ้
ย
ยอย่าวิ่งเร็วสิข้าวิ่งไม่ทัน ไอ้ย
สนุกจังเลย
ช้าๆหน่อยสิ จะตายอยู่แล้วโอ้ย
เร็วๆ โอ้ยอย่าเพิ่งเหนื่อย
อ้า
โอ้ย
สิ
ย
คุณหนู อย่าวิ่งเร็วนักสิขอรับข้าตามไม่ทัน
โอ้ยเลิกเล่นสักทีเถอะ พวกข้าไม่ได้มาเพื่อเล่นสนุกนะ แต่มาไขปริศนาเพื่อผ่านด่านนี้ให้ได้
ฮะ
โอ้โอ้ยเหนื่อยจะเป็นลม
ฮะได้ งั้นตอบมาสิ องค์ประกอบสามอย่างที่ทำให้มนุษย์เกิดขึ้นในครรภ์ของมารดา มีอะไรบ้าง ถ้าเจ้าทายถูก ข้าจะคืนของเล่นนี้ให้เจ้า
ศิลาเจอปริศนาของชาติความเกิดเข้าซะแล้ว อะไรคือองค์ประกอบสามอย่างที่ทำให้มนุษย์เกิดขึ้นในครรภ์ของมารดา โปรดติดตามในตอนต่อไป
คำทำคำไทย
คำทำคำไทย
เจ้าเคยสงสัยไหมศิลา ว่าทำไมบางคนถึงร่ำรวย สุขสบาย แต่ทำไมบางคนถึงยากจน แสนลำบาก
นั่นน่ะสิ ข้าก็สงสัยอยู่เหมือนกัน มันเป็นเพราะอะไรหรอ
ก็เพราะแต่ละคนมีชนะกะกรรมแตกต่างกันยังไงล่ะ
เอ๋ชนะกะกรรม หมายถึงอะไรเหรอเจ้าปัน
ชนะกะกรรมหมายถึงกรรมที่เป็นเหตุนำให้เกิดขึ้นมา เช่น ถ้าทำดีก็เป็นชนะกะกรรมให้มาเกิดในที่ที่ดี มีความสุขสบาย แต่ถ้าทำไม่ดีไว้มาก ก็เป็นชนะกะกรรมให้เกิดในที่ที่ไม่ดี ต้องเจอแต่ความยากลำบากเป็นต้น
อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว คือทำเหตุไว้ยังไง ก็ไปเกิดตามเหตุที่ตัวเองทำไว้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำ คำไทย
ในตอนต่อไปถึงเวลาต้องไขปริศนาของด่านชาติความเกิดแล้ว พวกศิลาจะหาคำตอบได้ไหมเนี่ย แล้วจะหาทางออกจากด่านนี้ไปได้ยังไง ถ้าอยากรู้ต้องติดตามชมกันนะครับ